เออ และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย สวัสดีชาว farmer ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะไปฟาร์มกันที่ map ไร่ฮะ map นี้เนี่ยมีแต่ความบันเทิงฮะ เริ่มต้นกันที่ soft soft เลยฮะ กับปืนประจำ map ไร่พ่อตาปืนโต มาเดิน warm ไม้ warm มือกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวนิ้วมันแข็ง ชิบหายแล้วกู เปิดตัวไว้ก่อน แม่งรอผมไขกุญแจแน่เลย แม่งกะผิดวะ แม่งเอ้ยเจ็บที่หมายปืนกระสุนอะไรวะ เอา แม่งเอ้ยยิงกูเกือบตาย เฮ้ยได้เลยอ่ะแบตเตอรี่เหรอว่าแล้ว เย้ safe ของเรา bro free safe free safe bro โอ้ว้าว bro ตานี้เนี่ยไม่มีใครมาเล่นกับเราเลยฮะได้แค่ของใน safe ครับ rematch ดีกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้หรือเปล่าวะ <laughs>
เลือดปกตินะ
ตอนยิงกันต่อ
ทำไมลูกซองอันนี้มันติดไฟฉายไม่ได้วะน้องคนดู
เฮ้ยแอร์ดรอปมาจากไหนเอ้ยขวามือข้างหน้านี่ตะมอสคน
เฮ้ย ยิงใครอ่ะ เฮ้ยแม่งเอ้ยโจไปผมตัวเนี้ย ขอสักขอสักเออ
มันสกิดแกเหรอ จับไปเลย
เออกูเจอกูมึงเฮ้ย
มันหนีมันหนีมันหนีมันอยู่หลังรถหลังรถหลังรถตะมอสดึงยาอยู่
มัน โอ้โจเยอะเยอะเกินไปไหมสองตัว
มันดึงยาอยู่ สองตัวเหรอเอาตัว
เออสอง
ผมตัดผมตัดให้ตัวหนึ่งอ่า
เออสวยสวยไอ้นี่เจอกูมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังรถเดี๋ยวหลังรถ
อุ้ยไอ้นี่
เอ้ยยิงผมยิงผม
เฮ้ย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 
เออ
Call you call your friend bro call your friend
กู
เพื่อนมันอยู่ไหนวะ
ตายเฮีย
เอ้า
เอ้าไอ้ไอ้ตองตาย
ไอ้โดนตรงไหนอ่ะ
มึงโดนอะไรอ่ะ
ผมมันโดนยิงเข้าหน้าเม็ดเดียวเลยมาไหนไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ยมันทำเพื่อนเราอย่างงี้เอาไงดีวะโจ
เลือดยังต่ำเลยอ่ะ
เพื่อนมันผมว่าพวกไอ้เพื่อนในพวกนี้แหละ
เออเพื่อนนี่ปะวะไอ้ตองมันปล่อยตัวไปห้องน้ำนะครับโดนตี้ที่เกิดโกดังล่างเนี่ยวิ่งขึ้นมายิงตายงานนี้เนี่ยต้องล้างแค้นสักหน่อยละ
ตัวทรงละ
คุณไหมไหน
แม่งวิ่งออกไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้กูวิ่งหมด เฮ้ย
โจโดนขาหนักโจ
โอเค จะไป
มึงหนีไปไหน
มันหนีมันหนีมันหนีขวา
เออ
ตัวนี้แม่ง
ฟาเรนนามา ยามาบอย
บอสมาเร็วเว้ย
อ่าฮะ อะไร
ไม่มา ลัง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  อยู่ตรงรถถังตรงรถถัง
รถถังไหนวะอ๋อข้างหลัง
นี่
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยที่ผูเนี่ย
เออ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  เออโดนแล้วเดี๋ยวกูตามไปสามต่อ โดนกู
กูไหน
โอ้ยว้าวว้าวว้าว
ไม่เลยจากแกเลยไม่เอาผมเลย
ตานี้ก็แก๊งหนูทั้งนั้นเลยครับ rematch ดีกว่าไฮเนี่ยเราคงเข้าไม่ทันละ
นี่มา
ใช่ใช่เปิดเทปอยู่ โอ้ยบอทนี่แม่งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ตาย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 
เอาตายเลย
อีกนี่
มีมีมี
ล้มหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งสมัคร
ใช่ใช่
นี่ไง
สวยสวยสวย
ตายเอายังน็อกอยู่ป่ะ
นกอีกเหรอ
เพื่อนอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยน็อกอยู่ข้างล่าง
ข้างใน บอท บอทแม่งก็
นี่ไง
สุดไปเลย
ตาย อืม ไปแม่นจังวะ
ไหนวะไม่ตายโจ
ตรงไหน
สะพาน
สะพานโอเคไหนใช่ไหม
เออ ไหนไหนน่าจะไหน ผมยิงไม่ตาย ปืนใหญ่ก็มีนะ ตายหนึ่ง
เฮ้ย ออกไป ผมเน็ต
ตายหนึ่ง
แล้วต่อ
มีปะ
เห็นสองคลื่นเห็นสองคลื่น
โอ้โหแล้วกูติดทุกอย่างจริง
เหมือนเกาะกลางมาที่ใหม่
ๆตายหนึ่ง ไหนปะวะทำไมมันดูเซ็ตแปลกๆ
ไม่ ตัวตัวนี้ไม่ไหน ตัวแรกอยู่ไหนวะ
อุ้ยนี่เซ็ตดี นี่เซ็ตดี เฮ้ย บอทยิงใครแต่โจ
ทางนี้มี คนหนึ่ง
อ๋อเราออกมาเล่นข้างนอกเนี่ยในไฮเข้าไปอีกแล้วครับ
ขึ้นชั้นสอง
ตาย
เรียบร้อยโฟกัสกูเหรอ แฮ่
อ้าว ไหนจริงด้วยว่ะ
อ๋อใช่เหรอ
แต่มันเก็บไปเออ ผมว่าน่าจะไหนนะ ช็อตแรกมันเหมือนไหนมันสวนผมไปด้วยไง
อืม
แม่เจอเซตใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยค่อยชื่นใจหน่อยฮะและตานี้โชคดีที่เราปืน เอ็ม เค มาด้วยครับได้ยิงไปหลายตัวเลยแต่เสียดายฮะตัวนั้นเนี่ยเพื่อนเขาเก็บไหนให้อดได้ไหนเลย
เออพรุ่งนี้ ช่วงบ่ายๆเย็นๆ
แปดแสน เฮียคนนี่หว่า ผมว่าไหนอีกแล้วแน่เลยข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยไม่ไม่ตายอ่ะ เหี้ย แม่งเอ้ยเลือดมันร้อนว่ะ <laughs> Yeah, bro. เราดูครั้งแรกสวัสดีครับ เย้ สี่แสนเก้า เฮ้ยแพ้เอ้ยมันขึ้นไปแล้ว เฮ้ย <laughs> เออมันหลอนจัดนะคุณดู ไล่เขาเป็นอะไรกันมันปอดมันเยอะไงคุณดู มันงงอ่ะเสียงมันงงอ่ะ บอดมันเยอะเสียงมันงงอ่ะ คนมาคนมาคนมา ธรรมดาครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ติดอะไรนักหนาวะเนี่ย Yeah มาบอยสุขสี อาเมนแม่งเอ้ยเศษ เฮ้
ขอ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเกราะห้าหน่อยครับ
เอาแล้วไม่ตายเหรอ
ปีเตอร์ก่อนผมนะครับ ตามไปสองห้าวัน
แล้วไม่ตายอ่ะสองนัด ฮะ นึกว่าไม่ตายไอ้เหี้ย วัดไหนแล้วนี่ บอกได้เลยครับว่าตานี่เนี่ยสิงสาราสัตว์เพียบเลยฮะอยู่กันทุกซอกทุกมุมเลย อ่าคุณชอบ yeah I I like Indonesia bro Indonesia very conto conto bro very conto conto bro I I love Indonesia so much bro ฮะ เฮ้ยเหี้ยคน เอาลูกหมดไอ้เหี้ย มึงทำไปเพื่ออะไรวะ
กูฝูงมด
บาโอเย่ bro อ๋อเล่นไหนบ้างยัง เล่นไปตานึงครับเล่นไปตานึง ระวังหนูมันเยอะ หนูเราจะสู้เราได้คนดู อ่า yes yes bro มันไม่ใช่ปืนอะ เอ้า นี่หว่าเหี้ย <laughs> อย่า มาบอย ไฟเดนน้ำเฮา อย่า อย่าแต่เด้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 พอมานั่งเก็บไปเก็บมาเนี่ยของก็อิ่มเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว <laughs> แม่งตามกูใหญ่เลยเหี้ย บราโว แหมตอนแรกผมนึกว่าไม่มีใครอะฝั่งนี้อยู่กันเต็มเลยครับแต่นั่นแหละฮะไม่รอดพ้นสายตาของเรา เก็บไปเก็บมาก็นั่นแหละครับรู้ตัวอีกทีนี่เดินไม่ได้แล้วฮะ แปดร้อยเอ็ม ถึงแล้วเว้ย รอดมาคนดู ล้านสี่มันหมาน ใจเย็นๆแม่งเอ้ยเฮ้ย ไอ้ลูกบอลเหยียดแบบกู กูแม็กสามสิบนี่หว่าโอ้ เอ้ย เออเออ แม่งเอ้ยแม็กสามสิบลืมไป เฮ้ยใหญ่นี่ แม่งเอ้ย เอ็ม เค หรือเปล่าวะเจ็บที่หมายเลย แม่งมาจากไหนวะตัวนี้ โอ้เกือบตาย มาเลยโอ้เกาะแม็กไม่เหลือเลยคุณดู ตั้งแต่ดูมาไล่เกลือจัด ได้อยู่พี่วันนี้ได้อยู่ สมองผมได้อยู่ อียา นี่ เอ็ม เค ป่ะนี่ไง เอ็ม เค มึงก็เวอร์เกินไอ้ ยิงกูอยู่นั่นแหละ ยายาวกลางคืนแล้วไม่มีแรงแล้ว ผมจะยายาแค่ตอนผมนอนเต็มอิ่มอะ ปกติไม่มีแรงและในไฮรอบนี้เนี่ยมาจากไหนกันไม่รู้ฮะเต็มเลยอิ่มอย่างนี้เดี๋ยวเราออกก่อนดีกว่าครับ Let's go out bro we reach bro ถึงรอคุณดูหลักแสน แต่ของแดงไม่มีเลย เฮ้ย Bravo! <laughs> หมดเลยสี่ตัวแม็กเดียว ตัวละครจุ่มน้ำ
ผมบอกแล้วทีมผมฟ้าหลังฝน ห้าสิบห้า
<laughs> จริงก่อนจริงๆพี่ ของมันก็ดีอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย